สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมาชมต้นบอนกระดาษดำนะครับเนี่ยครับ ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยครับพิกัดนี้เราอยู่ที่วัดโพวงตำบลโพวงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับฟอร์มใหญ่มากเลยนะครับก็การปลูกต้นบอนกระดาษดำนะครับนี่คือต้นบอนกระดาษดำนะครับ ก็จะนิยมนำมาปลูกเป็น ไม้ประดับนะครับวันนี้ ก็ได้นำมาปลูกไว้ที่วัดนะครับเนี่ยครับหลวงตาปลูกไว้สวยมากเลยนะครับฟอร์มใหญ่แข็งแรงเลยนะครับเนี่ยครับ ลักษณะการนำต้นบอนกระดาษดำมา ประดับอาคารสถานที่นะครับวัดนะครับหรือบ้านเรือนก็สามารถที่จะนำต้นบอนกระดาษดำนะครับมาประดับได้นะครับเนี่ยครับลักษณะของกระถางดูครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับก็จะปลูกแบบนี้นะครับหลวงตาจะปลูกใส่กระถางใหญ่เลยนะครับ ดินที่ใช้ก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับมีใบไม้นะครับแล้วก็ มีปุ๋ยคอกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กากมะพร้าวเนี่ยครับเรามาดูลำต้นใกล้ๆนะครับเนี่ยครับ ฟอร์มใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชมต้นนี้ก็อายุราวๆประมาณเกือบสามปีได้นะครับโดยโดยกะโดยประมาณนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับใบเขาจะมีลักษณะ เข้มเลยนะครับกระดูกใบเขาจะมีลักษณะเป็นสีดำครับท่านผู้ชม สีดำออกสีเกือบเลือดหมูเลยนะครับนี่ครับลักษณะใบ สวยมากเลยนะครับนี่ครับเป็นเงาเลยนะครับ สีเขียวสดใสเลยนะครับนี่ครับลักษณะการ ปลูกประดับก็จะนำมาปลูกประดับ ไว้หน้าบ้านหน้าอาคารนะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดโพวงครับเนี่ยครับก็ติดติด กับถนนนะครับถนนตรงกลางวัดเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับใบเขาจะสวยเด่นใหญ่เป็นสง่านะครับเนี่ยครับ ก็ถ้าเรามีไม้ประดับนะครับก็เอามาปลูก หน้าบ้านก็จะทำให้หน้าบ้านดู มีชีวิตชีวานะครับดูสดใสนะครับ ฟอร์มใหญ่นะครับนอกจากนี้ก็จะมีต้นข้าหลวงนะครับเรามาดูฟอร์ม ข้าหลวงต้นใหญ่เลยนะครับเป็นพืชตระกูลเฟิร์นนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับเป็นพืชตระกูลเฟิร์นก็ฟอร์มนี้น่าจะหลายปีอยู่นะครับท่านผู้ชม ดูสิครับ เนี่ยครับอันนี้ลักษณะมือผมนะครับ แล้วก็ ขนาดต้นนะครับดูใบกับขนาดมือ ใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ย ดูสิครับก็ถ้าเรามีเราก็ปลูกแบบนี้ไว้หน้าบ้านหรือหน้า สำนักงานสถานที่ ราชการหรือบ้านเรือนนะครับเนี่ยครับก็วันนี้ปลูกไว้อยู่ที่ที่วัดนะครับเนี่ยครับ หลวงตาปลูกไว้เดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม ต้นกระดาษดำนะครับเนี่ยครับ ก็ อ่าก่อนที่จะไปดูต้นกระดาษดำเราก็มาเจอต้นข้าหลวงอีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ยครับลักษณะแสงเขาจะปลูกไว้ใต้ต้น ต้นไม้ใหญ่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับมันก็จะได้รับแสงรำไรแล้วก็ช่วงเย็นๆและช่วงเช้าๆก็จะได้รับแสงแดดอ่อนๆนะครับก็จะทำให้ พืชตระกูลนี้เจริญเติบโตได้ดีนะครับนี่ครับแสงอ่อนๆในช่วงเย็นๆครับท่านผู้ชม นะครับพืชตระกูลเบิร์ดนี่เรามาดูต้นกระดาษดำเนี่ยครับเป็นแถวเลยนะครับต้นใหญ่ต้นนี้ หลวงตาบอกว่าน่าจะประมาณเกือบสิบปีได้แล้วนะครับนี่ครับปลูกนานมากนี่ครับนี่ครับก็ไม่ได้ ก็มีชาวบ้านเอามา บริจาคให้ทางวัดนะครับเนี่ยครับก็ประดูปลูกประดับ วัดนะครับเนี่ยครับฟอร์มใหญ่ปลูกใส่กระถางแบบนี้สวยมากเลยนะครับ เนี่ยครับลักษณะฟอร์ม กระถางที่ใช้ปลูกก็จะเป็นกระถางขนาดใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับบรรยากาศ ต้นฟอร์มแข็งแรงก็นอกจากต้นกระดาษดำแล้วก็จะมีต้นกระดาษขาว นี่ครับก็สามารถที่จะขุดแล้วก็ใส่ กระถางใหญ่ประดับอาคารสถานที่นี่ครับ ฟอร์มใหญ่สวยมากเรามาดูใกล้ๆนะครับตัวนี้เป็นต้นกระดาษขาวครับท่านผู้ชมก็ต้นกระดาษขาวเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาทำอาหารได้ก็คือที่บ้านภาคอีสานก็คือนำมาตำนะครับเอามาปอกเปลือกขูด นะครับแล้วก็เอามาตำตำเหมือน อ่าตำมะละกอแต่เขาจะนิยมใส่ มดแดงนะครับใส่ปลาร้านะครับตำก็ จะมีรส นะครับ อ่าเฟื่อนๆนิดนึงนะครับก็คือ จะ กินกับอ่า ผักนะครับก็สามารถที่จะ เป็นอาหารนะครับลักษณะตำเหมือนตำ ตำมะละกอนะครับแต่รสชาติจะออกจืดๆหน่อยนะครับก็ปรุงรสด้วย อ่า มดมดแดงนะครับที่เป็นตัวตัวนะครับหรือไข่มดแดงก็จะทำให้มีรสชาติก็คือต้นกระดาษขาวก็นี่ทางภาคอีสาน นิยมปลูกนำมาทำเป็นอาหารบริโภคนะครับหรือปลูกประดับนะครับวันนี้เขาจะปลูกทางวัดนะครับหลวงตาปลูกไว้ ประดับ นะครับประดับวัดนะครับอาคารวัดเนี่ยครับ นี่ต้นกระดาษดำสวยมากเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับใบมันเขียวเขียวดำสดใสอะครับนี่ครับ ปลูกประดับนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีก็ปลูกประดับนี่นี่เราท่านผู้ชมเรามาดู ฟอร์มเขาออกดอกแล้วนะครับนี่ครับถ้าท่านผู้ชมยังไม่เคยเห็น นี่ลักษณะของดอกของเขานะครับเนี่ย เนี่ยดูสิครับ เขาจะมีดอกแล้วนะครับเนี่ยครับ ขยายพันธุ์ได้นะครับปลูกด้วยเมล็ดก็ได้อันนี้ฟอร์มกอใหญ่มากนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับปลูกใส่กระถางก็คือการปรุงดินที่ถูกสูตรพอเหมาะมันก็จะทำให้ ต้นกระดาษดำ เจริญเติบโต แข็งแรงนะครับฟอร์มนี้ก็คือแข็งแรงมากการรดน้ำก็สามารถที่จะรดได้ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ ก็สังเกตอย่าปล่อยให้ดินดินแห้งนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับมันก็จะเป็นก้านชูออกมาระดับความสูงเนี่ยประมาณสองเมตรครึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมมันไม่ใช่ธรรมดานะครับเป็นฟอร์มต้นใหญ่มากนะครับเนี่ยครับสูงกว่าตัวผมอีกนะครับ สูงมากแล้วก็ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มากสูงมากนะครับท่านผู้ชมก็ทำให้ ตัวอาคารนะครับบ้านเรือนหรือ ช่องว่างระหว่าง กำแพงอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้มันดูลงตัวนะครับมันสวยเนี่ยครับ ก็สามารถที่จะทำเป็นจุดถ่ายภาพแล้วก็หรือวางไว้บริเวณที่จุดนั่งเล่นก็จะทำให้ผู้เยี่ยมชมนะครับผู้มาพักผ่อนมาร่วมทำบุญเนี่ยครับก็รู้สึกผ่อนคลายนะครับเนี่ยครับ ฟอร์มใหญ่มากนะครับนี่อันนี้เป็นต้นกระดาษขาวตัวนี้มีลูกแล้วนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับอันนี้ลูกมันนะครับเนี่ยครับ ก็สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับเนี่ยครับ ฟอร์มแข็งแรงมากเลยนะครับฟอร์มใหญ่
โยม
ครับ
ถ้าไอ้กระบองเพชรเนี่ยอาตมาไปเห็นนะมันห้าหกเมตรนู่น
อ๋อกระพอง ครับนอกจากนี้ทางวัดก็จะมีการปลูก ไม้ประดับนะครับต้นนี้ก็จะเป็นต้นกระบองเพชรใหญ่เพชรยักษ์เลยนะครับต้นใหญ่ต้นยักษ์เลยนะครับ ก็จะปลูกประดับหน้าวัดเลยนะครับทางเข้าวัดครับท่านผู้ชม เนี่ยครับบรรยากาศบรรยากาศด้านหน้าวัดก็จะมีการจัดตกแต่งโดยการใช้กระถางใหญ่แล้วก็ปลูกต้นเฟื่องฟ้านะครับเนี่ยครับ ปลูกต้นเฟื่องฟ้าทางเข้าวัดนะครับให้กับ ประชาชนนะครับที่มาทำบุญ นะครับก็รู้สึก สดชื่นนะครับต้นไม้ด้านข้างนี้ครับฝั่งนี้ทิศตะวันออก ฝั่งทิศตะวันออกก็จะปลูกพลูด่างหูช้างนะครับ ใหญ่มากสวยมากให้ขึ้นต้นต้นไม้นะครับต้นไม้เก่านี่ครับ ต้นพลูด่างหูช้าง ฟอร์มใหญ่สวยเลยนะครับเนี่ยครับ บรรยากาศของทางวัด โพวงตำบลโพวงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษก็จะเป็นทางเข้า ที่ มีกระถางนะครับ จัดเรียงเป็นแถวสวยงามเลยนะครับพร้อมด้วยไม้มงคลไม้ประดับ นานาพันธุ์หลากหลายพันธุ์มากเลยนะครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็นเฟื่องฟ้านะครับต้นโกศล แล้วก็ต้นปลงแล้วก็ยังมี ต้น นางกวักใบโพนี่ครับ ต้น วาสนานะครับนี่คือเป็นเป็นไม้มงคลนะครับที่ปลูกประดับข้างทางเข้าวัดทำให้วัดดูร่มรื่นนะครับดูมีชีวิตชีวาดูสดใสนะครับ ให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญ นะครับก็ถือได้ว่าเป็นการดึงดูด นะครับให้คนอยากเข้ามาทำบุญที่วัดนะครับนี่ครับบรรยากาศก็จะค่อนข้างสงบนะครับท่านผู้ชม สงบแล้วก็น่าเข้ามา ทำบุญนะครับเนี่ยครับ ลักษณะภายในด้านในวัดนี่ครับ ก็จะเป็นอาคารหลังใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยครับ เป็นอาคารหลังใหญ่ๆนะครับก็ถนนตรงนี้เป็นถนนกลางเส้นกลางของของวัดเลยนะครับทะลุออก นะครับใหญ่มากแล้วก็จะมีต้นชบานะครับต้นชบานี่คือกำลังออกดอกกำลังสวยเลยนะครับ นะครับหลวงพ่อเพิ่นก็หลวงพ่อท่านเขาก็ ดูแล ต้นไม้อย่างดีเลยนะครับนี่ครับหลวงพ่อท่านดูแลต้นไม้อย่างดีเลย ก็ต้นไม้เขาก็เขียว เขียวสดใสเลยนะครับนี่ครับ ก็จะรดน้ำช่วงเย็นๆนะครับ หลวงพ่อก็จะรดน้ำดูแล ต้นไม้นะครับของ ที่วัดนี่ครับ นะครับ เรามาดู ฟอร์มฟอร์มใหญ่ๆนะครับ ต้น กวักใบโพนะครับ นี่ฟอร์มใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม ก็ปลูกใส่กระถางเนี่ยคือไม้มงคล กวักใบโพเชื่อได้ว่าเป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งที่ กวักเงินกวักทองกวักทรัพย์กวักโชคกวักลาภนะครับ ให้กับผู้ที่ปลูกผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านนะครับ ตัวนี้ก็คือกวัก หาคนให้มา ร่วมทำบุญนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคล แล้วก็จะมีต้นเสน่ห์จันทร์ จันแดงโกเมนนะครับ ใบกลม นี่ก็คือเสน่ห์จันแดงโกเมนฟอร์มใหญ่มากอยู่ที่วัดไม้มงคล ไม้มงคลนะครับ ฟอร์มใหญ่ ก็จะมีนี่ครับลูกๆของเขา อันนี้เสน่ห์จัน จันโกเมนนะครับ ฟอร์มใหญ่ นะครับ จันแดงโกเมนนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศวัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม วัดโพวง ตำบลโพวงก็ค่อนข้างร่มรื่นนะครับท่านผู้ชม ก็สามารถมาร่วมทำบุญได้เดี๋ยวปรับแสงนิดนึงเนี่ยครับ ก็ผมอยู่ในช่วงของช่วงเย็นๆนะครับ หลังเลิกงานก็ ขี่รถผ่านก็แวะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมมาที่รับชมช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานเป็นประจำ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ ที่ปลูกในกระถางใต้ต้นไม้อีกนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมเดินชม ไปเรื่อยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูต้น เสน่ห์จันทร์ที่ปลูกในกระถางฟอร์มใหญ่สวย นะครับ ก่อนที่จะเดินผ่านเราจะเจอต้นนี้ครับ ต้นเฟื่องฟ้านะครับเนี่ยครับ เขียวสดใสเลยนะครับกำลัง ออกดอกนะครับ ไม้หมกไม้ประดับนะครับ เนี่ยครับ ด้านหน้าจะเป็น เสน่ห์จันทร์ โกเมนนะครับ ใบกลมเลย เนี่ยครับ ฟอร์มใหญ่สวยนะมีราคานะครับท่านผู้ชม นี่ครับเขาก็ทางวัดหลวงตาก็จะปลูกไว้แบบนี้ นี่ครับ ฟอร์มเขียวสดใสเลยนะครับนี่ เสน่ห์จันทร์โกเมนไม้มงคลนะครับ ก็จะมี กล้วยไม้นะครับ แล้วก็พับพึง ต้นพับพึงด่างเขียวท่านผู้ชม ไม้มงคลนะครับ เนี่ยครับก็น่ามาทำบุญนะครับ บรรยากาศร่มรื่นน่ามาพักผ่อน ด้านในก็จะเป็นนักเด็กๆนักเรียนนะครับ เล่น กีฬาภายในวัดนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ชมต้นบอนกระดาษดำ ที่เป็นกระแสอยู่ที่วัดนะครับ ก็จะปลูกเรียงรายในกระถางแบบนี้สวยงามมาก วันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมาชมต้นกระดาษดำและไม้ประดับที่วัดตำบล วัดโพวงตำบลโพวงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับ กดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับ เสื้อสีส้ม กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ